เรื่องของคดีผมก็ในส่วนตัวผมผมก็ไม่ได้มีอะไร แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากอยากจะรู้ทุกๆคนก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าคือของใครกันแน่นะครับ แล้วก็ในสิ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยในส่วนตัวผมผมไม่มีปิดอยู่แล้ว ครอบครัวผมก็อยากจะรู้ ผมก็อยากจะรู้ ผมก็รอวันนั้นอยู่แหละครับ เพราะว่าความจริงคือความจริง เราไม่สามารถหนีได้ ผมก็ไม่สามารถไปบังคับให้เขาตรวจได้นะครับ ก็คืออยู่กับศาลผมไม่เคยบอกว่าว่าอยากว่าอยากเจอนะครับมีมีพี่เขาถามว่าน้องน่ารักไหมผมบอกว่าน่ารักมากแค่นี้ครับครับผมแต่ว่าถ้าเจอได้ก็ยินดีครับ เจอได้ก็อยากเจอ
หมอดูทักมาบอกว่าถ้า Film ได้เล่นกับแอนนี่หรืออยู่กับแอนนี่อะไรเงี้ยเราจะดังมากกว่าเดิมเป็นพลุแตกเลย
อันนี้ตอบมาตอบไม่ได้เลยงงเลย
ว่าตอนช่วงที่ Film อยู่อังกฤษเนี่ยมี
ครับ
เอส เอ็ม เอส หาน้องฝ้ายด้วย
ครับผม
อ่า
ก็มีช่วงปีใหม่ครับผมผมก็ส่งหาทุกคนแหละครับครับเพราะว่าทุกคนที่ผมเคยรู้จักที่มีเบอร์อยู่ในมือถือผมผมส่งอทั้งแถวครับมันก็อาจจะมีไปติดบ้างครับแต่ก็ก็ไม่เห็นเป็นไรผมก็ผมก็ส่งจริงๆผมยังไม่ได้คุยกันเลยครับผมกลับมาก็ยังไม่ได้คุยกันเลยแต่ถ้ามีถ้ามีโอกาสเดี๋ยวคงคุยกันเพราะเราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันการพูดเนี่ยเจนนี่เขาอาจจะตอบอีกแบบนึงแต่ว่าบางทีคนเขียนอาจจะเอามาต่างกันอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนั้นผมผมผมไม่รู้แต่ว่าคือถามว่าผมเจอกันไหมผมก็เจอกันแล้วผมก็
Film ได้คุยกับเจนนี่หรือยัง
เขาบอกว่าเจอ
ครับ
Film แบบหันเหลียวหลัง
แต่มันก็คือเจอป่ะครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคงคงไม่ถึงขนาดนั้นคงไม่ถึงขนาดนั้นครับผมแต่ว่าก็ไม่มีอะไรเพราะว่าเราก็เป็นเพื่อนกันครับผมว่าเหตุผลทุกอย่างผมว่าเจนนี่เขาเขาน่าจะมีคำคำตอบที่ดีให้กับทุกๆคนนะครับเพราะว่าเราเราก็ไม่ได้มีอะไรเราก็ไม่ได้มีอะไรต้องปิดบังนะครับเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนที่ดีมากๆของผมแล้วผมก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีของเขาอยู่
ก็อยู่อังกฤษอะครับ มีเราไปจีบผู้หญิงไทยนอกวงการด้วย
แล้วฮะ เออจริงๆแล้วผมว่าต่างคนก็ต่างพูดนะครับบางคนก็อาจจะเห็นว่าอย่างอังกฤษเนี่ย คนไทยก็อยู่เยอะนะครับผมเข้าไปร้านอาหารไทยกินข้าวที่พูดคุยเขาอาจจะไปพูดกันได้แต่ผมผมก็ไม่ได้สนใจนะครับแล้วก็ผมก็ยินดีด้วยซ้ำก็ก็มีก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
งานนี้จะเปิดใจให้ใครไหมคะ
อีกนานครับอีกนาน
อีกนานเลย
ครับถ้ามีก็เปิดเลยครับ
เหตุผลเพราะว่าอืม
เพราะว่าโตแล้วแล้วก็ผมกลัวฮะแล้วก็ผมว่าผมอยากทุ่มเทอะไรให้กับให้กับคนที่เขารักผมมากกว่านี้ก่อนที่ผ่านมาผมอาจจะให้กับตัวเองเยอะไปหน่อยฮะแต่ว่าตอนนี้ผมผมต้องให้คนอื่นบ้างแล้วเพราะว่าเขาให้ผมเยอะมากจริงๆ เมื่อวานผมกลับมาผมก็รู้แล้วครับว่าผมควรจะให้ใคร
อืม
ครับ
ใครคะ
โอ้โห ฮะก็ทราบเรื่องราวไปแล้ว